อะไรคือการเพิ่มสารก่ออักเสบ เช่น กินเหล้า สูบบุหรี่ นอนดึก หรือยาหลาย ๆ ตัวนะคะ ก็ทำให้เกิดสารก่ออักเสบขึ้นมาได้ ภาวะที่เจ็บป่วย พวกนี้ก็จะทำให้ร่างกายเกิดสารก่ออักเสบเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญก็คือกินอะไรก็ตามหรือทำยังไงก็ตามให้สารก่ออักเสบมันน้อยลง สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องของการลดน้ำหนัก เราเคยสงสัยไหมว่าทำไมคนส่วนใหญ่ถึงจะลดน้ำหนักไม่ได้นะคะ ข้อที่1เลย สิ่งที่เป็นอุปสรรคขัดขวางนะคะทำให้คนลดน้ำหนักไม่ได้ แม้ว่าเขาจะจัดหน้าตาอาหารอย่างดี เพราะว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นอุปสรรคเลยนะคะ ก็เรื่องของการนอน หลายๆคนในช่วงที่ลดน้ำหนักอยู่เนี่ยก็นอนดึกนอนไม่พอ นอนน้อย หรือไม่ก็แบบนอนผิดเวลานะคะทำไมการนอนมันถึงสำคัญ เพราะว่าการนอนเนี่ยมันจะเป็นการปรับในเรื่องของฮอร์โมนแล้วในการลดน้ำหนักเนี่ยนะเราต้องการที่จะกำจัดไขมันออก ไขมันส่วนเกินจะถูกกำจัดออกตอนกลางคืนใช่ไหมช่วงที่เรานอน การนอนมันสัมพันธ์กับในเรื่องของ growth hormone นะคะมันสำคัญกับเรื่องของการเผาผลาญไขมันนะคะมันเกิดขึ้นในช่วงของการนอนนะคะ สิ่งที่จะต้องฝึกก่อนเลยอย่างแรกก็คือให้ฝึกนอนตรงเวลาแล้วกันนะมีผลต่อในเรื่องของฮอร์โมนเมลาโทนินนะหลั่งตรงเวลาเหมือนกัน ข้อที่2นะเรื่องของระบบย่อยอาหาร ถ้าระบบย่อยอาหารของเรามันผิดปกติ การลดน้ำหนักก็เป็นเรื่องยาก เรามีอาการแบบนี้ไหม เช่น เรื่องของท้องผูก อาหารไม่ย่อย เรื่องของกรดไหลย้อน ฝึกขับถ่ายให้เป็นเวลาเหมือนกัน ตอนเช้าเข้าห้องน้ำถ่ายไม่ถ่ายว่าเข้าให้ตรงเวลาดื่มน้ำให้เพียงพอ กินผักใบเขียว ใครที่ไม่เคยดูแลลำไส้นะ เอากิมจินัตโตะนะ กินโยเกิร์ตอะไรพวกนี้ที่มันเป็นโปรไบโอติกเข้าไปด้วยนะคะ มันจะช่วยทำให้เพิ่มจุลินทรีย์ตัวดีให้กับลำไส้ของเรา ตัวโปรไบโอติกเนี่ยมันก็จะช่วยสร้างสมดุลของระบบการย่อยอาหาร การดูดซึมแล้วก็การขับถ่ายให้ลำไส้ของเราทำงานเป็นปกติ ถ้าเกิดว่าใครที่รู้สึกว่าท้องผูก อาจจะฝึกเรื่องของการเล่นโยคะนวดท้อง อันนี้ก็จะเป็นประโยชน์นะคะสำหรับใครที่อยากจะลดน้ำหนักนะคะ ข้อที่ 3 ลองเช็คร่างกายว่าตัวเองจะมีภาวะขาดพลังงานไหมนะ ก็คือเป็นในเรื่องของ energy นะ ก็คืออ่อนเพลียประจำหรือแบบว่าไม่ค่อยมีแรง เช่นหลายๆคนอาจจะมีภาวะโลหิตจางโดยที่แบบตัวเองก็ไม่เคยรู้มาก่อน เพราะฉะนั้นใครที่แบบไม่ค่อยมีแรงนะคะแล้วก็แบบรู้สึกอ่อนเพลียง่าย ชาวบ้านเขาไม่เป็นเราเป็นอย่างเงี้ยนะคะ เวลาตรวจสุขภาพก็ต้องดูนะคะว่าเรามีภาวะซีดไหมไปเจาะเลือดดูหรือขาดในกลุ่มของธาตุเหล็กไหมถ้าขาดก็ต้องเสริม หรือถ้าเกิดว่าเป็นคนที่ติดกาแฟ คือกาแฟเนี่ยในช่วงสั้นๆเนี่ยมันให้พลังงานนะ ถ้าเกิดว่าเรากินกาแฟต่อเนื่องอ่ะเป็นระยะเวลานานๆเป็นปีๆหลายๆปี กลายเป็นว่าต่อมหมวกไตของเราอ่ะมันจะถูกกดเป็นระยะเวลาหลายๆปีตามจำนวนปีที่เรากินกาแฟนั่นแหละนะคะทำให้ร่างกายเราอ่อนเพลีย สิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือจะไม่ชอบออกกำลังกาย ข้อที่ 4 ก็คือมีภาวะประจำเดือนไม่ปกตินะคะ หรือเข้าสู่ในวัย menopause ประเด็นคือฮอร์โมนน่ะจากรังไข่มันมีทั้งเอสโตรเจนและโปรเจสเตอโรนนะคะ ในช่วงของ menopause ทั้ง 2 ตัวมันลดลง ปกติเอสโตรเจนมันจะทำงานคู่ๆกัน แต่ว่าเอสโตรเจนมันลง ผลของเอสโตรเจนเนี่ยมันจะเด่นกว่าโปรเจสเตอโรนหลายเท่าตัว แต่โปรเจสเตอโรนเนี่ยนะมัน drop ลงมากกว่า เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในวัย menopause เลยเป็นผลที่ทำให้ฮอร์โมนเอสโตรเจนเด่น ฮอร์โมนเอสโตรเจนเนี่ยมันเป็นตัวสะสมไขมันนะจ๊ะ ข้อที่ 5 craving นะก็คืออาการอยากน้ำตาลนะคะ อยากกินหวาน ข้อที่ 6 ร่างกายมีการอักเสบเรื้อรังเขาเรียกว่า inflammation นะคะเช่นเซลล์ไขมันนะคะ มันจะก่อให้เกิดสารก่ออักเสบโดยตัวมันเองอยู่แล้วนะคะ พอมีสารก่ออักเสบใช่ไหมมันก็ใช้พลังงานเยอะซ่อมแซมร่างกายก็จะทำให้อ่อนเพลียนี่เราจะจัดการปัญหาในเรื่องของสารก่ออักเสบยังไง อย่างแรกเลยเรารู้ว่าถ้าเกิดในร่างกายเราเซลล์ไขมันเนี่ยมันเป็นตัวก่ออักเสบหนึ่งเราก็อย่าไปเพิ่มสารก่ออักเสบ อะไรคือการเพิ่มสารก่ออักเสบ เช่น กินเหล้าสูบบุหรี่ นอนดึกหรือยาหลาย ๆ ตัวนะคะ ก็ทำให้เกิดสารก่ออักเสบขึ้นมาได้ ภาวะที่เจ็บป่วย พวกนี้ก็จะทำให้ร่างกายเกิดสารก่ออักเสบเกิดขึ้นอยู่ตลอดเวลา และที่สำคัญก็คือกินอะไรก็ตามหรือทำยังไงก็ตามให้สารก่ออักเสบมันน้อยลง แก้โดย 1. กินไขมันดี เช่นโอเมก้า 3 หรือน้ำมันมะกอก แล้วก็ผักใบเขียว กินในกลุ่มของวิตามิน พักผ่อนมาดูข้อสุดท้ายนะคะ ความเครียด เวลาที่เราเครียดก็คือต่อมหมวกไตของเราเนี่ยนะจะปล่อยคอร์ติซอลฮอร์โมนออกมา มันเป็นฮอร์โมนที่ร่างกายจะตอบสนองทุกครั้งที่เราเกิดความเครียดเกิดขึ้นนะคะ มันจะทำให้น้ำตาลในเลือดสูง เพราะเมื่อไหร่มีน้ำตาลในเลือดเราก็จะมีพลังงาน ตัวความเครียดนิดๆก็จะดีกับร่างกาย แต่ถ้าเครียดเรื้อรังมันจะไม่ดี อย่าลืมว่าคนที่จะลดความอ้วนต้องลดอะไร ภาวะ insulin resistance คือภาวะที่ดื้อฮอร์โมนอินซูลินใช่ไหม insulin resistance เนี่ยสิ่งสำคัญเนี่ยถ้าเราจะลดน้ำหนักเราต้องรักษาให้ระดับอินซูลินเนี่ยมันลงต่ำซึ่งการที่จะควบคุมอินซูลินให้ลงมาอยู่ในระดับปกติไม่เกิดการดื้ออินซูลินเนี่ยนะคะมันก็ต้องไปเกี่ยวข้องกับเรื่องของระดับน้ำตาลในเลือดระดับน้ำตาลในเลือดก็ต้องไม่สูงเข้าใจไหมอันนี้คือ 7 ข้อที่เอามาฝากพวกเราวันนี้นะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะเราจะมาเจอกันจันทร์อังคารศุกร์ 2 ทุ่มนะคะวันนี้บ๊ายบายค่ะ